ดาราสาวชื่อดัง โต้เป็นโรคคลั่งผอม บอกเลยหุ่นแบบนี้สุขภาพดีนะ โต้คลั่งผอมสุขภาพแข็งแรงดี โลดเล่นในวงการบันเทิงมายาวนานสำหรับทราย เจริญปุระ ที่มีผลงานให้แฟนคลับติดตามจำนวนมาก จากที่ใครติดตามจะเห็นว่าสาวทรายนั้นมีรูปร่างที่ผอมมานานมากแล้ว แต่ทุกวันนี้เธอใส่ชุดอะไรก็ถูกทักคลั่งผอม ก่อนหน้านี้ถูกทักแรงออกกำลังกายจนนมลด ล่าสุดเธอเปิดใจผ่านสื่อบอกว่าน้ำหนักสูงสุดตอนก่อนลดคือ 72 กิโล เท่ากับมากกว่าตอนนี้ 22 กิโล ซึ่งเคยเกิดอุบัติเหตุผ่าคอ เขาบอกตั้งแต่เราเข้ารับการรักษาว่าน้ำหนักเกินมากไม่ได้ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี ซึ่งน้ำหนักตอนนี้ 50 กิโล ใกล้เคียงกับช่วงที่ผ่าคอน้ำหนักเราก็ประมาณนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ตั้งแต่เริ่มลดลงมาจนถึงตอนนี้ ไม่เคยไปหาหมอเลย แข็งแรงมากกว่าตอนน้ำหนักเยอะ โควิด-19 ยังไม่เคยเป็นเลย ปกติจะเป็นหวัด เป็นกรดไหลย้อน ลำไส้อักเสบ ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลย พยายามกินให้มีสุขภาพขึ้น แล้วเราก็เลิกดื่มเหล้าไปเลย สุขภาพดีมาก หมอก็แฮปปี้ ว่าคลั่งผอมนี่อยู่นอกจักรวาลในความคิดเรามาก น้ำหนักเท่านี้คือหมอขีดเส้นไว้ว่า ต้องกลับมาหนักเท่านี้ เหมือนตอนก่อนผ่าตัดก็เท่าที่คุณหมอบอกแล้ว